Warum hast du mir das angetan? Du bist schlecht. Du bist kein Gentleman. Du sagst es. Mit wem warst du weg? Warum sagst du nicht? Bist du stumm, oder? Ich kann dich nicht mehr ertragen.
แค่อังกฤษก็งงแย่แล้ว นี่ล่อด่าเยอรมันเลยเนี่ยคิดว่ากูจะเข้าใจไหม ไม่น่าเจอเธอที่เขาสารเลยเนี่ย เธอกับฉันไม่เหมาะจะเป็นแฟนกันเลย ฉันจะบอกเธอให้นะ วันนั้นถ้าเธอไม่เมาอ่ะฉันไม่ได้เธอหรอก จำได้ไหมเมื่อก่อนเธอยังไงฉันยังไงเธอใช่ไหม ที่เก็บฉันขึ้นมาจากสลัมอ่ะ ทุกวันนี้ฉันเกาะเธอกินเนี่ยไม่มีบุญคุณหรือไง ชีวิตคนอย่างเธอเนี่ย ขาดฉันเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ เธอรวย ไม่มีความเป็นผู้ดีเลยผู้หญิงสมัยนี้ฉันไม่น่าได้กับเธอบอกตรง